สวัสดีคณะกรรมการและผู้เข้าชมทุกท่านครับ วันนี้พวกผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง ระบบการบริหารจัดการทรัพยากรบนระบบ AWS เพื่อการเรียนการสอนด้านปฏิบัติการของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ โดยมีผม นายอภินันท์ พงษ์รัตนโชติและนายพสธร จิตปรีดากรครับ ในส่วนการนำเสนอของวันนี้นะครับ จะขอนำเสนอเป็น 5 ส่วนนะครับ โดยส่วนแรกเป็นการแนะนำโปรเจกต์ ส่วนที่ 2 คือทฤษฎีและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง ส่วนที่ 3 คือการวิเคราะห์และออกแบบระบบ ส่วนที่ 4 คือผลลัพธ์ของการทำโปรเจกต์ และส่วนสุดท้ายส่วนที่ 5 คือการสรุปผลนะครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับ ผมขอพาทุกคนมารู้จักกับเบื้องหลังโปรเจกต์ของเรากันก่อนนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยคณะ IT ของเรานะครับ มีการเรียนการสอนในการใช้งาน Cloud Computing เนี่ยอยู่ในหลายวิชานะครับ โดย Cloud Provider ที่ทางคณะได้เลือกใช้นะครับ คือ Amazon Web Service โดยที่ AWS Educate เนี่ยได้ให้ Promotional Credit สำหรับอาจารย์เพื่อนำมาใช้ในการเรียนการสอนกับนักศึกษานะครับ จึงทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าใช้งาน AWS Service โดยที่ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตของตัวเอง แต่ระบบการจัดการ resource และระบบการควบคุมค่าใช้จ่ายของ AWS นะครับ ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการเรียนการสอนของคณะได้อย่างเต็มที่ จึงได้เกิดโครงงานชิ้นนี้ขึ้นมาครับ เรามาดูกันว่าทำไมระบบของ AWS ถึงมีความซับซ้อนนะครับ จากแผนผังนะครับ คืออาจารย์คือเป็นเจ้าของ root account แล้วก็จะมี IAM user ภายใต้ root account อยู่ ซึ่ง IAM user นั้นนะครับ ก็จะแจกจ่ายให้นักเรียนคนละ 1 IAM user ครับ เมื่อนักศึกษาที่ใช้ IAM user เนี่ยทำการสร้าง resource หรือว่าใช้งาน resource อะไรของ AWS ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะไปถูกคิดเงินกับ root account ของอาจารย์ ซึ่งได้ promotional credit มาจากทาง AWS Educate ครับ แต่ปัญหาคือเมื่อ IAM user ทำการสร้าง resource นักศึกษาคนอื่นก็จะสามารถมองเห็น resource ที่ user ได้สร้างได้เช่นกัน ซึ่งถ้าเรามองตามรูปนะครับ นักศึกษา A ทำการสร้าง EC2 นะครับ แต่ว่าก็ยังมองเห็น EC2 ของนักศึกษา B และ S3 ของนักศึกษา B นะครับ แถมยังเข้าไปสามารถควบคุมเปิดปิดหรือว่าลบของนักศึกษาคนอื่นได้ แบบนี้จึงไปกระทบสิทธิ์ความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานผู้อื่นครับ และอันนี้คือภาพที่จำลองว่าให้ทุกคนเนี่ยถือ root account ของใครของมันเองเลยนะครับ โดยนักศึกษาแต่ละคนเนี่ยก็จะมี root account เป็นของตัวเอง แล้วเมื่อเราสร้าง resource เนี่ยเราก็จะเป็น account ของเรา โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับใครเลย แต่ข้อเสียของวิธีนี้ก็คือไม่สามารถใช้ promotional credit ที่ได้รับมาได้นะครับ โดยที่ root account หนึ่งเนี่ยต้องใช้บัตรเครดิต1ใบในการหักค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งนักศึกษาทุกคนก็ไม่ได้ต้องการมาแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ใช่ไหมครับ เราก็เลยไม่ได้ใช้วิธีนี้นะครับ และนี่คือหน้าตาของระบบนะครับ เมื่อนักศึกษาต้องการที่จะเข้าไปใช้งาน Resource ของ AWS นะครับ โดยบนสุดนะครับ ลูกศรสีแดงนะครับ ก็คือ root account ของอาจารย์นั่นเองนะครับ ในที่นี้ก็คือ KMITL Project ปี 4 นะครับ โดย IAM user เนี่ยมันก็คือ user ของที่อาจารย์เนี่ยมาให้สำหรับนักศึกษานะครับ ในที่นี้ลูกศรสีเขียวก็คือ resource MNG resource management นะครับ เมื่อใส่รหัสผ่านก็จะเข้าไปเพื่อใช้งาน AWS Resource ได้เลยครับ และส่วนต่อมานะครับคือการเปรียบเทียบระบบ Identity Access Management ระหว่าง AWS แล้วก็ Microsoft Azure นะครับ ถ้าเรามาอ่านนะครับ ก็จะพบว่าทุกๆฟีเจอร์การทำงานนะครับ ก็จะสามารถทำงานได้คล้ายๆกันนะครับ อาจจะเปลี่ยนชื่อของฟีเจอร์นั้นไปเป็นอของ AWS หรือของทาง Microsoft Azure นะครับ แต่ในฝั่งของ Permission นะครับ ที่ Microsoft Azure สามารถทำได้นะครับ โดยที่สามารถกำหนด permission ให้ user นะครับ สามารถมองเห็นและควบคุม resource เท่าที่ตัวเองเป็นเจ้าของหรือว่ามีสิทธิ์ในการทำนะครับ โดยที่ตอนนี้ AWS ยังไม่ support ในการทำแบบนี้ครับ ต่อมานะครับคือการควบคุมค่าใช้จ่ายบน AWS ให้มีประสิทธิภาพครับ โดยที่อาจารย์คนที่ถือ root account เนี่ยก็จะมีวิชาที่สอนในมือหรือว่าเป็นอาจารย์ประจำโปรเจกต์ในมือนะครับ ก็อาจจะแบ่ง budget ดังนี้นะครับ โดยที่สมมุติอาจารย์เนี่ยได้ budget มาทั้งหมด 3,600 เหรียญจาก AWS Educate นะครับ อาจจะแบ่งไปให้ฝั่งห้องเรียนเนี่ย 3,000 เหรียญนะครับ แล้วก็แบ่ง 600 เหรียญเนี่ยสำหรับการทำโปรเจกต์นะครับ และแต่ละวิชาเนี่ยอาจจะมีสอน 3 วิชาก็อาจจะแบ่งให้วิชาละ1,000เหรียญ1,000เหรียญ1,000เหรียญนะครับ แล้วก็วิชาโปรเจกต์ก็คือแบ่งให้วิชาละ 200 เหรียญ 3 กลุ่มนะครับ แต่ว่าระบบการควบคุมค่าใช้จ่ายของ AWS เนี่ยไม่สามารถลงลึกไปถึงขนาดนั้นได้นะครับ อาจจะแบบได้มาแค่ 3,600 ก็อาจจะไม่สามารถ assign ไปให้แต่ละวิชาหรือแต่ละโปรเจกต์เท่านี้อย่างที่อาจารย์ต้องการได้ครับ แต่ว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อ support ในจุดนี้ เราจะได้เห็นว่าวิชาที่อาจารย์เนี่ยมีหน้าที่ในการรับผิดชอบอยู่เนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่แล้ว แล้วฝั่งโครงงานโปรเจกต์ก็เหมือนกันครับ วัตถุประสงค์ของการทำโครงงานชิ้นนี้นะครับ คืออำนวยความสะดวกให้อาจารย์ผู้สอน สามารถควบคุม IAM User ของนักศึกษาได้ง่ายขึ้นนะครับ ที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับว่าระบบการจัดการ Resource แล้วก็การควบคุมค่าใช้จ่ายของ AWS เนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ซึ่งต้องให้อาจารย์เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับระบบ AWS เนี่ยประมาณหนึ่งถึงจะสามารถควบคุมดูแลสิ่งต่างๆ ได้ดั่งใจอาจารย์ครับ และโครงงานของเราเนี่ยครับมุ่งหวังว่าจะสามารถอำนวยความสะดวกให้อาจารย์สามารถควบคุม IAM User ได้ง่ายขึ้นครับ และข้อต่อมาคือสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายบน AWS ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ โดยที่อาจารย์สามารถมอนิเตอร์ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในวิชาแล้วก็ในกลุ่มโปรเจกต์ได้ครับ ขั้นตอนการออกแบบและพัฒนาระบบนะครับ คือเราจะไปศึกษาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องในการทำโครงงานชิ้นนี้ และนำมาวิเคราะห์แล้วก็ออกแบบระบบขึ้นมานะครับ และเราได้ทำการสร้างระบบ AWS Management System เป็นของเราเอง แล้วก็ทำการทดสอบแล้วก็พัฒนาต่อไปครับ โดยประโยชน์ของโครงงานชิ้นนี้นะครับ คือจะสามารถมอนิเตอร์การใช้งาน resource ของนักศึกษาได้ และสามารถกำหนดเพดานค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น รวมไปถึงการเข้ามาจัดการ AWS Resource ได้ตามจุดประสงค์ครับ ในส่วนต่อมาคือทฤษฎีและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องครับ เทคโนโลยีของ AWS ที่เราได้เลือกใช้เนี่ย ก็จะมีอยู่ 6 อย่างนะครับ คือ AWS IAM AWS EC2 AWS Lambda AWS S3 AWS CloudWatch และ AWS Cost Management ครับ เรามาเริ่มกันที่ AWS IAM นะครับ AWS IAM เนี่ยย่อมาจาก AWS Identity and Access Management นะครับ คือตัวที่เข้ามาจัดการสิทธิ์ในการเข้าถึงทรัพยากรต่างๆ บน AWS นะครับ โดยจะแบ่งเป็น User เป็น Group แล้วก็เป็น Role นะครับ โดยทางเราได้เพิ่ม policy ให้กับ IAM User นะครับ และสามารถทำให้ User เหล่านั้นเนี่ยสามารถเข้าถึง AWS Resource ได้โดยที่ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตครับ ต่อมานะครับคือ AWS Lambda นะครับ คือการให้บริการ Serverless Computing นะครับ ซึ่งในโครงงานนี้เราได้ใช้ Lambda ในการติด Auto Tagging ให้กับ Resource ที่นักศึกษาสร้างขึ้นครับ ต่อมา AWS CloudWatch CloudWatch เนี่ยนะครับเป็นบริการของ AWS ที่ทำให้เราสามารถ Monitor แล้วก็สามารถตั้งแจ้งเตือน Service ที่เกิดขึ้นบน AWS ได้ครับ โดยเมื่อนักศึกษาได้ทำการสร้าง AWS Resource ขึ้นมานะครับ ตัว CloudWatch เนี่ยก็จะพบว่ามีการสร้าง Resource ขึ้นมา แล้วก็จะไปสั่งการให้ AWS Lambda เนี่ยทำการติด Auto Tagging Resource เหล่านั้นตามเจ้าของ Resource ที่ได้สร้างขึ้นครับ ในส่วนเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องในการทำระบบนะครับ ฝั่ง Front End จะใช้ React.js นะครับ โดยใช้ Ant Design Framework ในการทำ UI ครับ ฝั่ง Backend ได้ใช้ Node.js ในการเขียนนะครับ ร่วมกับ Express.js ในการสร้าง RESTful API ขึ้นมาในการติดต่อระหว่างฝั่ง Front End และ Backend ครับ ในส่วนฟังก์ชันการติด Auto Tag นะครับ เราได้ใช้ฟังก์ชันจากทาง Gorilla Stack ซึ่งเมื่อมีผู้ใช้งานสร้าง Resource ขึ้นมานะครับ ระบบจะทำการติด Auto Tag กับ Resource อันนั้นตามข้อมูลผู้ใช้ที่ได้สร้างขึ้นครับ โดยที่ผู้ใช้เนี่ยไม่ต้องทำการติดแท็กด้วยตนเอง ซึ่งจะลดข้อผิดพลาดในการติดแท็กไม่ว่าจะเป็นการติดผิดติดถูก หรือว่าการลืมติดนะครับ ซึ่งถ้าผู้ใช้เนี่ยทำการติดแท็กผิดพลาดนะครับ ระบบก็ไม่สามารถ tracking Resource ที่ผู้ใช้ได้สร้างขึ้นได้ครับ ในส่วนที่ 3 นะครับ คือการวิเคราะห์แล้วออกแบบระบบครับ ซึ่งปัญหาในการใช้ AWS นะครับของอาจารย์เนี่ยก็จะเกิดขึ้นประมาณนี้นะครับ คือทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึง resource ของคนอื่นนะครับ โดยที่อาจจะเป็น resource ที่ถูกสร้างขึ้นโดย นักเรียนในวิชาอื่น แล้วเราไปสามารถไปกดหยุด ไปกดปิด ไปกดลบนะครับ มันก็สูญเสียความเป็นส่วนตัวของวิชาหรือว่าโครงงานนั้นๆ ได้นะครับ หรือใน worst case เนี่ยก็อาจจะเกิดการกลั่นแกล้งของเพื่อนผู้ที่ไม่หวังดีได้ครับ อย่างต่อมาครับคือนักศึกษาเนี่ยใช้งาน AWS Resource เสร็จละ แต่ว่าไม่ได้ทำการปิดหรือว่าไม่ทำการหยุดนะครับ สิ่งเนี้ยก็จะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยที่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะครับ และอาจารย์ผู้สอนเนี่ยนะครับไม่สามารถเข้าไปควบคุมค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในรายวิชา หรือว่าในกลุ่มโปรเจกต์ ตามที่อาจารย์ได้ตั้งเป้าหมายในการคำนวณค่าใช้จ่ายเอาไว้ได้นะครับ ส่วนในด้านการจัดการ resource ของการใช้งานเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือส่วนในรายวิชาหรือในห้องเรียนนั่นเองนะครับ ซึ่งจะใช้ resource เนี่ยที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้ระยะเวลานานๆ อาจจะอยู่ในหลัก 2-3 วัน หรือว่าอาจจะเป็นอาทิตย์ ซึ่งเป็นอาทิตย์เนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยมาก อาจจะเป็น เกิดจากการสอบ midterm หรือ final นะครับ ที่ต้องเก็บ resource เหล่านั้นเนี่ยเอาไว้เป็นอาทิตย์เพื่ออาจารย์เนี่ยจะสามารถเข้ามาตรวจหรือว่ามาเช็คสิ่งที่นักศึกษาทำลงไปได้นะครับ ในส่วนที่2นะครับคือการทำโปรเจกต์ การทำโปรเจกต์นะครับมันก็จะแตกต่างกับการใช้งานในชั้นเรียนก็คือมันจะเป็นการใช้งาน resource ที่ซ้ำๆนะครับไม่หลากหลาย แต่การใช้งานเนี่ยจะยาวนานตามการพัฒนาที่เป็นขั้นเป็นตอนของโครงงานหรือว่าโปรเจกต์นะครับ ตัวจะใช้เวลา ตั้งแต่แบบ หลักหลายอาทิตย์ไปจนถึง 1 เทอมหรือว่าอาจจะเป็นทั้งปีสำหรับ Senior Project ก็ได้นะครับ และนี่คือ System Diagram ของระบบนะครับ ก็จะเริ่มขึ้นเมื่อนักศึกษาเข้าใช้งาน AWS Management Console ครับ และเมื่อทำการสร้าง Resource สำเร็จ Lambda ก็จะไปติดแท็ก Resource ตาม ข้อมูลของผู้ใช้ครับ และ Lambda ก็จะส่งผ่าน API SDK มายัง Node.js เพื่อไปจัดเก็บใน MongoDB ครับ ก็จะเห็นได้ว่าในวิชา Introduction to Cloud Computing นะครับ มีนักศึกษาเลขประจำตัว 60070999 นะครับ ได้ทำการสร้าง EC2 ขึ้นมาครับ และเมื่ออาจารย์เข้าหน้า Classroom Management ในวิชา Cloud Computing นะครับ ผ่านหน้า React React ก็จะส่ง ผ่าน API ไปยัง Node.js แล้วไปทำการค้นหาในตาราง Database นะครับว่าในวิชาเนี้ย มี นักศึกษาคนไหนสร้าง Resource ขึ้นมาบ้างนะครับ พอทาง Node.js รู้แล้วเนี่ยว่ามีนักศึกษาคนนี้สร้างนะ ก็จะไปกลับไปเช็คกับระบบ AWS ว่าตอนนี้สถานะของ Resource อย่างนั้นเป็นยังไง แล้วก็จะทำการส่งกลับมาที่ Classroom Management ของ React นะครับ เพื่อทำการแสดงให้อาจารย์ได้เห็นและทำการจัดการขั้นต่อไป ส่วนถ้าอาจารย์อยากจะเข้ามาในหน้า Cost Control นะครับ ระบบก็จะไป นำข้อมูลในตาราง Database นะครับ กลับมาเพื่อมาเช็คกับทาง AWS ว่า ใน รหัส วิชาเนี่ยมีการสร้าง Resource ขึ้นมาจะถูกคิดค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง เราก็จะวิ่งไปยัง AWS Cost Explorer นะครับ เพื่อทำการดึงข้อมูลค่าใช้จ่ายออกมา แล้วก็จะส่งกลับมาที่ Node.js แล้วส่งมากลับมาที่หน้า Backend ใน React หน้า Cost Control อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้อาจารย์สามารถมองเห็นค่าใช้จ่ายของที่เกิดขึ้นได้ครับ เรามาดู API ระหว่างตัว Front End และ Back End กันนะครับ ซึ่งใน Front End เนี่ยเราใช้ React.js ในการเขียนนะครับ แล้ว Back End เราใช้ Node.js ในการเขียน ซึ่งเราได้ใช้ Express.js ซึ่งเป็นตัวสร้าง RESTful API นะครับ เพื่อทำการติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างตัว Front End และฝั่ง Back End ครับ และ API ที่เชื่อมต่อระหว่างระบบที่เราได้พัฒนาขึ้นกับระบบฝั่ง AWS นะครับ คือตัว AWS SDK ซึ่งเป็น API จากตัว AWS เองนะครับ เพื่อทำการให้เราสามารถเรียกใช้ AWS ได้จากโค้ดที่เป็น JavaScript ครับ ในส่วนที่ 4 ผลลัพธ์จากการพัฒนาโครงงานครับ
เรามาดูกันที่ตัว AutoTag Lambda Function นะครับ ตัว AutoTag Lambda Function นี้นะครับ ผมได้เอามาจากของ Gorilla Stack นะครับ เป็น license แบบ GPL 3.0 เป็น Open Source นะครับ เราจะมาอธิบายการทำงานของตัว AutoTag Lambda Function กันนะครับ เริ่มจากเมื่อ Resource ถูกสร้างขึ้นมานะครับ ในที่นี้จะยกตัวอย่างเป็น EC2 instance นะครับ เมื่อ Resource ที่ถูกสร้างขึ้นมานั้น มันจะมีการ create event ขึ้นมานะครับ โดยที่ เมื่อ event ได้ถูกสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ จะถูกส่งต่อไปที่ตัว CloudTrail นะครับ ตัว CloudTrail จะเป็นตัวส่ง event ที่ trigger จากการสร้าง resource ขึ้นมานะครับ ไปเก็บไว้ใน S3 นะครับ ซึ่งเป็น Object Storage นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัว Lambda Function ก็จะไปดึง log ตัว CloudTrail log นะครับ มาจาก S3 bucket นะครับ จากนั้นเมื่อ ตัว Lambda Function ได้อ่าน log จาก CloudTrail เรียบร้อยนะครับ ก็จะมาดูว่าเป็น log ประเภทไหน เป็น resource ประเภทไหนนะครับ จะได้ทำการติดแท็กได้ถูกนะครับ เนื่องจาก resource แต่ละประเภทของ บน AWS นะครับ จะมีการติดแท็กที่แตกต่างกันไปในแต่ละ resource นะครับ แล้วก็จากตัวแผนผังนะครับ จะเห็นได้ว่า หากเรามี AWS account หลายหลาย account นะครับ เราสามารถใช้ S3 bucket ตัวเดียวกันได้นะครับ ก็คือใช้ S3 bucket ร่วมกันได้นั่นเองนะครับ ต่อมา Resource ที่รองรับการใช้ AutoTag Lambda Function นี้ครับ ก็จะมีตามดังรูปนี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างก็จะมี EC2 มี S3 Bucket นะครับ แล้วก็มีพวก VPC ต่างๆนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาดูที่ตัว Lecturer Monitoring Console นะครับ หรือก็คือตัวเว็บที่เราได้พัฒนาขึ้นเพื่อติดตามการใช้งาน Resource ต่างๆ ของนักศึกษานะครับ โดยที่ตัว Lecturer Monitoring Console นะครับ จะประกอบไปด้วย 3 ฟีเจอร์หลักๆ นะครับ ก็คือ Class Management Project Management และ Course Control นะครับ เรามาดูกันที่ตัวแรกนะครับ ซึ่งก็คือตัว Class Management นะครับ ฟีเจอร์ที่อาจารย์จะสามารถทำได้นะครับ ก็คือสร้าง Classroom ขึ้นมา แล้วก็ track resource ผ่าน tag value ของตัว รายวิชานั้นๆนะครับ แล้วก็จะสามารถสั่ง หยุดและสั่งปิด EC2 instance ได้นะครับ ต่อมาตัว Project Management ก็จะมีฟีเจอร์เดียวกันกับตัว Class Management เลยนะครับ แต่ว่าที่เราแยกออกมาเนี่ยก็เพื่อ ให้ง่ายต่ออาจารย์ในการบริหารจัดการนะครับ ก็คือแบ่งไปเลยครับว่าเป็น รายวิชา ซึ่งจะมีการใช้งานในระยะเวลาที่สั้นนะครับ ก็คือประมาณ รายเดือนหรือหลักอาทิตย์นะครับ ต่อมาจะเป็นตัว Project ก็จะมีการใช้งานในระยะเวลาที่นานกว่าก็คือ 1 เทอมหรือ 1 ปีนะครับ ส่วนฟีเจอร์สุดท้ายนะครับก็คือ Cost Control นะครับ อาจารย์จะสามารถตั้ง budget ในแต่ละรายวิชา หรือว่าในแต่ละกลุ่มโปรเจกต์ได้นะครับ แล้วก็จะแสดงการใช้งาน budget ที่ ในคลาสนั้น หรือว่าในกลุ่มโปรเจกต์นั้นได้ใช้ไปนะครับ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนเมื่อ ในคลาสหรือว่าในโปรเจกต์นั้นนะครับ มีการใช้งานที่เท่ากับหรือมากกว่า 80% ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ UI หน้าเว็บเรานะครับ นี่จะเป็นส่วนของตัว Class Management นะครับ โดยที่เมื่อกดปุ่ม Add Class นะครับ ก็จะมีให้อาจารย์ได้ใส่ชื่อวิชานะครับ ชื่ออาจารย์ที่สอนวิชานั้น Section แล้วก็ตัว Tag Value ที่อาจารย์จะใช้ติดตามการใช้งาน Resource ในรายวิชานั้นนะครับ ส่วนของตัว Project Management ก็จะเหมือนกับตัว Class Management เลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัว Course Control นะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีการแบ่งตัว course เป็นตัว class และตัว project นะครับ ก็เมื่อเรากดเข้าไปในรายวิชาที่เราต้องการดูคอร์สนะครับ ก็จะมีการแสดงกราฟขึ้นมา มีการให้อาจารย์สามารถได้เลือกวันที่ที่ต้องการจะดูได้ครับ แล้วก็เลือกเป็นที่ต้องการจะดูเป็นรายวัน รายชั่วโมง หรือว่ารายเดือนนะครับ แล้วก็เลือก Service ที่ต้องการจะดูได้ครับว่า Service ที่ต้องการจะดูเนี่ยมีการใช้คอร์สไปเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ทางด้านขวาจะเป็นตารางสรุปในแต่ละเดือนหรือว่าในแต่ละวัน หรือว่าในแต่ละชั่วโมงนะครับ
และในส่วนที่ 5 นะครับ การวิเคราะห์และสรุปผลของโครงงานครับ ในโครงงานชิ้นนี้เราได้แบ่งการ implement ระบบเป็น 2 ส่วนนะครับ โดยส่วนแรกเราได้ใช้ Lambda Function บน AWS Console ติดตั้งโค้ดที่สามารถไป Auto Tagging เมื่อมีนักศึกษาทำการสร้าง Resource ขึ้นมานะครับ และส่วนที่ 2 เราทำการสร้าง Lecturer Monitoring Console นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับอาจารย์เข้ามา Monitor แล้วก็ควบคุม Resource ที่นักศึกษาได้สร้างขึ้นครับ โดยจะแบ่งเป็น 3 ฟังก์ชันนะครับ ก็คือ Classroom Management Project Management แล้วก็ Course Control ครับ ข้อจำกัดของระบบนะครับ คือตอนนี้นักศึกษายังสามารถมองเห็น Resource ที่ผู้อื่นได้สร้างขึ้นได้อยู่ เนื่องจากมีข้อจำกัดทางด้าน Policy Describe Resource นะครับ ที่เราไม่สามารถจัดการสิทธิ์ไม่ให้มองเห็นเฉพาะรายบุคคลได้ครับ ซึ่งเราได้ทำการศึกษาแล้วทั้งระบบ Attribute Based แล้วก็ Role Based Access Control นะครับ ก็ยังไม่รองรับการกระทำในจุดนี้ครับ จึงเป็นข้อจำกัดของระบบในตอนนี้ครับ ต่อไปจะพบกับการ demo ของระบบครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ demo ตัว Lecturer Monitoring Console หรือว่าตัวเว็บที่เราได้พัฒนาขึ้นมาให้ดูกันนะครับ โดยที่ตอนนี้ผมได้ใช้ environment ที่อาจารย์ได้set up ขึ้นมาสำหรับใช้ในการเรียนการสอนจริงนะครับ เป็นวิชา Cloud Based นะครับ เราจะเริ่มจากการที่อาจารย์จะเพิ่มวิชาขึ้นมาก่อนนะครับ ว่ากดปุ่ม add class นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อวิชานะครับ ในที่จะเป็นวิชา cloud based นะครับ ชื่ออาจารย์ผู้สอน section นะครับ แล้วก็ budget นะครับ ตัว tag value ก็จะเป็นชื่อวิชานะครับ ก็จะเป็น cb 21นะครับหลังจาก add แล้วนะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูได้เลยครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวเว็บก็จะ list resource ที่มีอยู่ขึ้นมาแสดงนะครับ ในส่วนของ S3 ที่ไม่มี Data โชว์ขึ้นมาครับ ก็แปลว่าในคลาสนี้ไม่ได้มีการใช้ S3 Bucket นะครับ ต่อไปเราไปดูในส่วนของตัว Cost Control นะครับ เนื่องจากว่าตัว Project Management มีฟีเจอร์เดียวกันกับตัว Class Management นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปที่วิชา Cloud Based นะครับ เราจะสามารถเลือกวันที่ได้ แล้วก็เราจะสามารถเลือกการดูเป็นรายชั่วโมง รายวัน หรือรายเดือนนะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างการดูตั้งแต่วันที่ 1 มีนานะครับ จนถึงวันที่ 23 พฤษภาครับ เลือกดูเป็นรายเดือนนะครับ ก็เลือก Service เป็น EC2 Instance นะครับ ระบบก็จะแสดงค่าใช้จ่ายของตัว EC2 Instance ขึ้นมานะครับแต่จากตอนนี้เว็บจะยังไม่มีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าเราเซตค่าการแจ้งเตือนไว้ที่ 80% และ 90% นะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ผมได้ตั้ง budget ไว้ที่ 100 เหรียญนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึง 80% นะครับ ก็เลยยังไม่มีการ alert ขึ้นมานั่นเองนะครับ